วันนี้เป็นวันเกิดของลูกกอล์ฟขอเริ่มต้นด้วยการทำบุญผ้าห่อศพให้กับดวงวิญญาณที่ไร้ญาติเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์และเริ่มต้นใหม่ที่ดีตั้งแต่วันเกิดค่ะทำบุญกันเสร็จแล้วก็ขอไปเริ่มต้นมื้อแรกของวันที่ร้านเริ่มคาเฟ่ค่ะเป็นคาเฟ่เปิดใหม่แถวแถวศาลายาร้านเริ่มจริงๆแล้วเป็นร้านดังจากหาดใหญ่นะคะซึ่งเมนูอาหารส่วนใหญ่ของเขาก็จะเป็นเมนูสไตล์ไทยฟิวชั่นอย่างเช่นสปาเกตตี้ซอสปูอันนี้ก็คล้ายๆกันกับขนมจีนน้ำยาปูเลยว่าไหมคะส่วนจานนี้เป็นสปาเกตตี้ไข่เค็มกากหมูรสชาติเค็มๆมันๆอร่อยดีค่ะส่วนเครื่องดื่มลูกกอล์ฟเลือกสั่งเป็นเมนูขายดีของที่นี่ซึ่งก็คือขวัญของเริ่มและขนมไข่เตาถ่านค่ะเมนูนี้เขาแนะนำว่าให้กระดกดื่มนะส่วนอันนี้เป็นเค้กโรลมะพร้าวน้ำหอมสามพรานถือว่าเป็นการฟิวชั่นของเมนูท้องถิ่นได้อย่างลงตัวเลยค่ะส่วนอันนี้ก็เป็นเค้กโรลข้าวเหนียวเปียกลำไยเป็นการเอาขนมไทยมาผสมกับเค้กได้อย่างลงตัวเช่นกันอันนี้เป็นพานาคอตต้าเปียกปูนเขาว่าเป็นเมนูขายดีนะแต่ลูกกอล์ฟส่วนตัวว่าเฉยๆอะและก็มาถึงไฮไลท์ของร้านนี้ซึ่งนั่นก็คือเค็มบูเล่ลูกตาลซึ่งลูกกอล์ฟใช้แทนเค้กวันเกิดด้วยค่ะปีนี้ลูกกอล์ฟอายุสามสิบเก้าแล้วขอถือโอกาสนี้ในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆทั้งการงานการเงินสุขภาพแล้วก็ความรัก
ด้วย ส่วน เห็น
Happy birthday to you ขอประสบความสำเร็จสมความปรารถนา
เป่าเค้กวันเกิดกันแล้วไหนลองชิมดูซิอืมสมมงเค้กวันเกิดมากๆลูกกอล์ฟว่าเมนูนี้อร่อยที่สุดในบรรดาของหวานที่สั่งมาทั้งหมดเลยนะใครที่ผ่านมาแถวศาลายาอย่าลืมแวะที่ร้านเริ่มกันนะ